สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง มื้อนี้บอมก็สิพาพี่น้องมาลาบเทาจ้า ลาบเทาแซ่บๆ จ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะ วิธีการเฮ็ดจ้าพี่น้อง บอมก็ได้เทามาแต่ตลาดจ้า ไปซื้อมา 20 บาทจ้าพี่น้อง นี่เทานี่ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ บอมเอามาล้างหลายน้ำมากเลยจ้า ต้องล้างให้ดีๆ นะคะ เทา เพราะว่ามันเกิดจากธรรมชาติในท่งในท่าเพิ่นเอามานะพี่น้องเนาะ เราต้องล้างขี้เหงื่อล้างขี้ดินออกดีๆ จ้ะ นี่จ้า ต่อไปเราก็สิต้มเทานะจ้า ต้มเทาโดยที่เราเอาน้ำต้มที่เราต้มกบ ต้มบักเขือ ต้มอันนี้นะคะ เอามาต้มเทาจ้ะ เพราะว่าหยัง เอาน้ำเปล่าต้มก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะเอาน้ำนี่ต้ม เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้นัวกว่าเก่านะคะ เพราะว่าน้ำต้มมะเขือต้มกบนี่คือเราปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำต้มปลาร้านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เราก็เอามาต้มเทาต่อจ้ะ ก็ขอโทษทีค่ะ บ่ได้ต้มกบต้มบักเขือให้เบิ่งนะคะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เราก็เอามาต้มให้มันเดือดเลยละจ้ะ ต้มแบบว่าให้โดนๆ ต้มอย่างโดนก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีจ้ะพี่น้อง ให้มันเดือดๆ เลยค่ะ ต้มให้สุกๆ เลยค่ะ ต้มเทาให้สุกๆ ไปเลยจ้ะ ต้มกบกะสิมีน้ำปลาร้าแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ใส่บักเขือ เขือก็สิมีบักเขือพวง บักเขือคืนจ้ะพี่น้อง ก็เอาใส่ในต้มกบนะคะ ต่อไปเราก็สิมาตำกันเลยจ้ะ มาตำไอ้นั่นก่อนจ้ะ ตำเครื่อง ตำเครื่องที่เราต้มไว้นะคะ อันนี้คือที่เราต้มไว้ค่ะ ที่เราเอาน้ำไปต้มลาบเทาเมื่อกี้ละจ้ะพี่น้อง เราก็สิมาตำ ตำเหยื่อค่ะ เขาเอิ้นตำเหยื่อ ตำคือตำป่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอากบที่เราต้มก็สิมีกบ มีบักเขือพวง บักเขือคืน บักพริกค่ะ บักพริกนี่บอมก็สิบ่ใส่ตำคือเก่า บ่ตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็สิใส่เป็นหน่วยคือเก่า เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้เนาะค่ะ อาศัยกัดเป็นแบบกินเป็นหน่วยเป็นหน่วยเอา ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็สิบ่ต้องกินบักพริกนะคะพี่น้อง ก็สิสูตรเก่าจ้ะ ใส่บักพริกเป็นหน่วยจ้ะ เราก็เอาใส่ไปเลยค่ะ มีอิหยังที่เราต้ม เราก็ใส่ ใส่ ใส่ ใส่ไปเลยค่ะ แต่ว่าคันอยากให้ละเอียด เราตำกบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเอาบักเขือไปตำใส่ แต่ว่าในกรณีนี้ก็สูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง กะบอมกะบ่อยากให้มันละเอียดแฮงนะคะ ก็เลยสิใส่พร้อมกันรวมหมด ก็สิตำแบบว่าตำให้มันแบบว่าบักเขือก็บ่ละเอียดปานใด กบก็บ่ได้ละเอียดปานใดนะค่ะ ให้มันออกแบบหยาบๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ก็เลยใส่รวมกันตำนำกันเทื่อเดียวเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ เอาง่ายๆ คือบอมกะเฮ็ดแบบนี้นะจ้ะ สูตรไผสูตรมัน แล้วแต่ผู้ใดมักละเอียดบ่ละเอียดนะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งเฮ็ดตามทำตามได้จ้ะ ผู้ใดมักแบบว่าละเอียดกะตำกบตำหยังก่อนให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่รวมกันมันสิกระเด็นนะจ๊ะพี่น้อง ถ้ามันกระเด็นแล้วมันก็สิตำบ่ละเอียดจ้ะ ถ้าใส่แบบนี้ก็คือเราบ่ได้เน้นละเอียดนะจ๊ะเนาะ ต่อไปเราก็ตำกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราตำมันสิตำบ่ได้แฮงนะคะ เพราะว่ากบ เขือ มันสิมีน้ำนะจ๊ะ มีน้ำ เพราะว่าเราต้มเนาะ มันก็สิมีน้ำ มันก็สิตำแฮงบ่ได้ ก็บ่ได้เน้นละเอียดเนาะจ้ะพี่น้อง เน้นให้มันแบบว่าแบบประมาณหนึ่งจ้ะ ให้เขือ ให้กบแตกๆ ออกประมาณหนึ่งจ้ะ กะตำกะแล้วแต่ความมักความถนัดของไผของมันเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักละเอียดกะตำละเอียดได้จ้ะ หรือผู้ใดบ่อยากตำกะเอาไปปั่นไปหยังได้จ้ะ ละเอียด แต่เฮากะเฮ็ดกับข้าวบ้านๆ อีสานอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เฮ็ดตามที่เฮาเคยเฮ็ดแหละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสู่พี่น้องกิน ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ได้จ้ะ เฮ็ดคือกัน แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ผงชูรสกับน้ำปลาก็พอนะคะ ใส่แค่สองอย่างนี้ก็พอ เพราะว่าน้ำต้มอะ คือเฮาใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ในน้ำต้ม ก็สินัวไปแล้วค่ะ ใส่ปลาร้ากับเกลือนิดนึงจ้ะ มันก็สินัวแล้ว ในขั้นตอนนี้เฮาก็บ่ได้ปรุงหยังหลายจ้ะพี่น้อง ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำปลาลงไปนิดหน่อยจ้ะ เพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ ผงนัว ก็ตำให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง พอตำเข้ากันแล้ว เฮาก็สิเอาป่นนี่จ้ะพี่น้อง ป่นที่เฮาตำไว้นี่ล่ะค่ะ ก็เอาไปใส่เทา เทาที่เฮาต้มแล้วนะคะ แต่ว่าเทานี่ต้องให้มันเย็นก่อนนะคะ ถึงบ่ให้เย็นก็ขอให้มันแบบบ่ร้อนอายจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาใส่หอมแล้วมันสิบ่ได้ลวกหอมนะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ให้มันเย็นแหน่จักหน่อย บ่เย็นก็ให้มันอุ่นก็ได้จ้ะ จ้ะ เฮาก็เอาป่นที่เฮาตำไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง คนป่นที่เฮาตำกับเทาให้เข้ากันจ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็สิเอาพริกที่เฮาต้มนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เอามาใส่นำกันเลย ก็คือเฮาบ่ตำเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาบ่ตำ แต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดก็ตำไปพร้อมกับป่นได้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มาตำค่ะ ก็สิใส่ต่อไปก็สิมีนี่ค่ะ ที่บอมใส่มีหอย มีต้นหอม มีหอมขะแยะ มีหอมชี แล้วก็หอมบั่วซอย แล้วก็หอมเปรย์ซอยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ คนให้เข้ากันค่ะ หน้าตาก็เริ่มน่ากินแล้วค่ะ ใส่หอมลงไปก็สิหอมฮ่วยๆ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ กับข้าวอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามได้เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากจ้ะ ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วจ้า ที่สำคัญ ข้าวคั่วก็แล้วแต่ความมักความถนัดของผู้ใดเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ความแบบผู้ใดมักน้อยมักหลายก็ใส่ตามใจชอบจ้ะพี่น้อง ก็ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ นี่จ้ะ ลาบเทาก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมจะกินแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ ผู้ใดอยากกินอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะ คลิปนี้บอมกะมาเสนอเมนูลาบเทาจ้ะพี่น้อง ยั่วๆ กันเลยจ้า คลิปนี้บอมกะขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่คอยให้เป็นกำลังใจ คอยติดตามรับชมเบิ่งคลิปให้ช่องแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ยั่วๆ กันเลยจ้า